สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูน้ำชัยเด้อครับผมอูน้ำชัยกะมาถ่ายคลิปวิวบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ สวนหย่อมนะครับอ่าฝนฟ้าครึ้มเข้ามาแล้วครับผมบ่รู้ว่าสิตกหรือบ่ตกเนาะครับอูน้ำชัยก็อยากให้ตกอยู่ครับผมร้อนมาหลายมื้อแล้วครับอยู่ทางใดแน่เนาะครับผมฝนตกแล้วครับก็มาถ่ายคลิปบรรยากาศพร้อมกับแนวทางตัวเลขครับผมอูน้ำชัยก็มานำเสนอแนวทางตัวเลข หวยซองล่างพี่อีทนะครับผมเพิ่นเป็นสูตรใหม่เนาะครับ ที่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันเนาะครับ สูตรนี้มาสองตัวครับผมงวดก่อนก็เป็นบนเป็นล่างเนาะครับงวดนี้เป็นล่างอย่างเดียวครับผมของหวยซองพี่อีทเนาะครับก็มานำเสนอพร้อมกับแนวทางตัวเลขแอดวูดครับผมแอดวูดก็มาโดยสูตรใหม่เหมือนกันครับผมก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับแนวทางตัวเลขครับ ก็สู้ๆกันไปงวดต่องวดเด้อครับผมอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูน้ำชัยเด้อครับ เพื่อบ่พลาดคลิปแนวทางต่อๆไปเนาะครับอูน้ำชัยก็พยายามสู่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะครับผมปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเว้าให้ครบแปดนาทีเด้อครับผมก็อย่าเพิ่งเบื่ออูน้ำชัยเด้อครับอูน้ำชัยก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีครับ ที่ส่งแนวทางตัวเลขให้อูน้ำชัยครับผม ขอบคุณพี่อีทครับที่ส่งข้อมูลแนวทางตัวเลขครับ ขอบคุณแอดวุฒครับผมที่กรุณาเมตตาให้แนวทางครับผมก็เป็นแนวทางเพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับ พิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศยามเช้าเย็นๆครับผมอ่าท่านผู้ชมที่ถามเข้ามานะครับ ว่ารอสนามบินน้ำเนาะครับ อูน้ำชัยก็ตามให้อยู่เด้อครับผมเพิ่นทันได้มาเนาะครับ เดี๋ยวถ้ามีเงินเก็บซื้อโทรศัพท์ได้ก็เข้าไลน์กลุ่ม วี ไอ พี ครับผมเก็บเงินเข้ากลุ่มพร้อมครับอูน้ำชัยจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยครับผมรอก่อนเด้อครับ ตอนนี้ก็เพิ่งได้ตั้งตัวขึ้นมา สองสาม เดือนแล้วครับผมเริ่มทำ YouTube เนาะครับ กลับมาอีกครั้งเนาะครับอูน้ำชัยจะทำยาวๆตลอดไปเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูในเด้อครับ นี่แหละครับ บรรยากาศครับผม เย็นดีครับ ส่วนแนวทางตัวเลขของเจฟองเบียร์เนาะครับผมรอมือเลขจะออกพร้อมครับผม เดี๋ยวเพิ่นจะมาอีกครั้งครับ พอชนวลีเลขดับเนาะครับก็รออีกครับผม แต่ว่าเห็นท่านผู้ชมคอมเมนต์มาว่า พอบางพี่กับพอนนทบุรีลงคือบ่เห็นก็ย้อนไปเบิ่งคลิปหลังๆได้ครับผมอูน้ำชัยขึ้นให้เบิ่งอยู่เด้อครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปเว้าอีกคลิปหนึ่งอูน้ำชัยจะเอามาสรุปให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเด้อครับ เพื่อจะบ่ได้ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปหลังๆเนาะครับผมเดี๋ยวอูนำชัยจะเอามาให้เบิ่งอีกครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขครับผมพี่อีทเนาะครับเอามาเบิ่งทางพี่อีทก่อนเนาะครับผมก่อนจะไปเบิ่งของแอดวุฒเนาะครับ นี่ครับ หวยซองล่างครับผมสิบหกมีนาหกสิบแปดครับ เพิ่นให้ห้ากับแปดได้ครับผมเลขล่างเนาะครับเป็นหวยซองเนาะครับผม เป็นสูตรใหม่ครับ สูตรก่อนเพิ่นก็ให้มา อ่า ตัวหนึ่งหรือสามตัวจั่งซี้เนาะครับผมแต่ว่ารอบนี้เพิ่นให้มาสองตัวครับผมห้ากับแปดครับ นี่แหละครับ แนวทางให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม ก็ มีเข้ามีหลุดแน่เนาะครับ สู้ๆกันไปงวดต่องวดเนาะครับเดี๋ยวจะมี จักเซียนปังๆหนึ่งในช่องอูนำชัยครับผม รอติดตามตอนต่อไปครับผม ตอนนี้สสนามบินน้ำกำลังมาแรงเนาะครับท่านผู้ชมก็ อดใจรอก่อนเด้อครับผม อูนำชัยก็ พยายามตามให้ถึงที่สุดครับ ของอูนำชัยสสนามบินน้ำก็เขียนสถิติไว้พร้อมครับเพิ่น ของแท้ครับผมอูนำชัยก็ได้มาจากแม่น้ำเชียครับผมกับ เอฟ ซี ใจดีครับผมที่ส่งแนวทางตัวเลขให้อูนำชัยครับ นี่แหละครับ เลขหวยซองพี่อีทแคปหน้าจอเอาเด้อครับนี่ครับ แคปหน้าจอ เดี๋ยวมาเบิ่งทางแอดวุฒครับผม ของแอดวุฒเนาะครับ เด่นล่างสามตัวครับผม สองห้าเกียรติครับ นี่แหละครับ เลขล่างของเพิ่นเนาะครับผม ถ้าสิส้นกันกับพี่อีทครับผมหาเนาะครับเลขล่างครับผมนี่เอาเป็น อ่าแนวทางเลขล่างเนาะครับเพิ่นสิส้นกันอยู่หาครับผมนี่แหละครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภนำกันเนาะครับ ของแอดวุฒเนาะครับแอดวุฒจะ งวดก่อน เพิ่นก็มาได้สูตรสูตรเก่านะครับผม รอบนี้สูตรใหม่ครับ งวดงวดเก่าเพิ่นหลุดครับผมผู้นำชัยก็ตามต่อใหม่ครับเพิ่นมีสูตรใหม่ให้พร้อมครับ นี่ครับ สองห้าเจ็ดเนาะครับ ตามต่อกันไปเรื่อยเด้อครับผม ผู้นำชัยก็ ขอบคุณท่านผู้ชมเด้อครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำชัยครับเป็นกำลังแรงใจให้อูนี่เด้อครับอูนำชัยจะ ทำหน้าที่ต่อไปเรื่อยๆครับผม ก็ ฝาก ให้ท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับผม ลำลำรวยๆครับ ดวงดีทุกคนครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปแนวทางตัวเลขของอูนำชัยครับ นี่แหละครับ นั่งอัดคลิปอยู่หน้าบ้านนะครับผม มื้อนี้ก็ รดต้นไม้เรียบร้อยแล้วครับ ก่อนจะมาอัดคลิปนะครับผม สองคลิปอูนำชัยก็ อัดแล้วตั้งแต่เมื่อคืนครับผม เลยได้มีอีกสองคลิปยามมื้อเช้าครับ ค่อย ได้ลงเร็วทันใจท่านผู้ชมนะครับผม บ่รู้ว่าท่านผู้ชมจะมักบ่ครับผม ลงเร็วทันใจเนาะครับ หรือว่าแบบ อ่า มักแบบว่าคลิปหนึ่งเว้นสองชั่วโมงสามชั่วโมงจั่งซี้ครับผม อูนำบอกอูนำชัยเลยครับ ปรับปรุงให้ได้ ครับผม นี่แหละครับ เอาครับมาเบิ่งอีกรอบครับผม ของแอดวุฒิเนาะครับ ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาเด้อครับ นี่ครับ แคปหน้าจอเอาครับผม ของพี่อีทครับผมต่อไปครับ นี่ครับ หวยซองล่างครับผมห้ากับแปดเนาะครับ เอาก็ได้เห็นกันแล้วเนาะครับ ท้ายคลิปนี้เนาะครับ อูนำชัยก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีครับที่ส่งแนวทางตัวเลขให้อูนำชัยครับ ขอบคุณพี่อีทครับผม แล้วก็ขอบคุณแอดวุฒิครับที่ กรุณาเมตตาส่งข้อมูลแนวทางให้อูนำชัยครับผม นี่แหละครับ ก็ อวยพรให้ท่านผู้ชมทุกคนเด้อครับ ให้ดวงดีมั่นหมานนำกันครับผม ก็ สู้ๆกันงวดต่องวดเด้อครับผม ให้กำลังแรงใจอูในเด้อครับ อูนำชัย สู้ไปตลอดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงส่ำนี้เด้อครับผม อยู่ดีมีแฮงมั่นหมานนำกันครับ สิบหก มีนาครับผม หกสิบแปด ครับ ปังๆครับผม พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผม สวัสดีครับ